จับแล้วสาวพกมีดยาวแทงคอเด็กหญิงทั้งที่ไม่รู้จักกันจากกรณีเด็กหญิงวัย สิบเอ็ด ปีถูกหญิงแปลกหน้าใช้มีดยาวแทงเข้าบริเวณคอขณะเดินอยู่กับแม่ริมถนนย่านเพิ่มสินช่วงหัวค่ำวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังเกิดเหตุพ่อของเด็กหญิงได้เข้าแจ้งความที่สภ.บางเขนโดยมีหลักฐานคือกล้องวงจรปิดที่สามารถจับภาพขณะที่คนร้ายก่อเหตุได้อย่างชัดเจน เมื่อตำรวจติดตามสืบสวนก็พบว่าผู้ก่อเหตุคือนางสาวบุญทิพย์อายุ สามสิบสาม ปี ประกอบอาชีพออกแบบกราฟิก อาศัยอยู่ในคอนโดย่านเทพรักษ์ ตำรวจจึงเข้าจับกุมตัวเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา จากการสอบสวนถึงแรงจูงใจที่ทำให้เขาก่อเหตุดังกล่าวกับเด็กได้ฟังแล้วช็อก นางสาวบุญทิพย์เล่าว่าเธอมีปากเสียงกับแม่ค้าในบริเวณใกล้เคียงที่เกิดเหตุ จึงไปนั่งสงบสติอารมณ์ที่รถจักรยานยนต์ของตัวเอง ขณะนั้นมีแม่ลูกเดินจูงมือกันมา เธอสังเกตเห็นว่าทั้งคู่ยิ้มเยาะเย้ยทำให้เกิดอารมณ์ไม่พอใจ จึงเดินเข้าไปเหวี่ยงมีดที่ถืออยู่ใส่เด็ก แต่ยืนยันไม่ได้ตั้งใจแทง เด็กเดินมาใกล้พอดี และมีดที่ใช้ก่อเหตุก็เป็นมีดที่เธอพกติดตัวเป็นประจำ เพื่อเอาไว้ป้องกันตัวเอง ช็อกยิ่งไปอีก เมื่อตำรวจเข้าไปตรวจสอบห้องของนางสาวบุญทิพย์ ปรากฏว่าภายในห้องมีแต่ขยะส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้ง ซึ่งทางนิติคอนโดแจ้งไว้ว่านางสาวบุญทิพย์ได้เช่าห้องนี้อยู่ ซึ่งตลอดระยะเวลาที่เธอเช่าห้องนี้ก็มีปัญหาเรื่องกลิ่นที่โชยออกมาจากห้องอยู่ตลอด ทางคอนโดเตือนให้แก้ไขปัญหา แต่ก็ไม่เคยเป็นผล ตำรวจเองก็ต้องจำใจเข้าไปในห้องของเธอเพื่อเก็บหลักฐานอาวุธมีดที่นางสาวบุญทิพย์ใช้ก่อเหตุ โดยตำรวจแจ้งข้อหานางสาวบุญทิพย์สองข้อหา คือ ทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายและจิตใจ พกพาอาวุธมีดไปในเมืองชุมชน หมู่บ้าน ทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร ส่วนเด็กหญิงวัย สิบเอ็ด ปี ผู้ได้รับบาดเจ็บขณะนี้อาการดีขึ้นแล้ว
หรือกฎหมายไม่มีเปิดศึกดวลปืนยิงดัง
เปรี้ยวฆ่าหันศพ
ครั้งใหญ่ไม่ทำตำรวจได้ออกเสียหายปล่อยแฉ